ครับสวัสดีครับมีเจจะมาครับ อันนี้ก็นำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อมนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ YAMAHA เอ็ม ที สิบห้า ใช้มาประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ มีปัญหาใช้ที่สวนนะครับ ที่บ้านสวนตอนนั้นนี่ก็ใช้ในกรุงเทพแหละ แล้วก็เอากลับบ้านไปใช้ที่ต่างจังหวัด แล้วก็ มีปัญหาตอน อาเดือน หลังเมษาเนาะหน้าฝน สาม เดือน ก่อนที่จะกลับนี่แหละ ก็ขับไปกลางกลางคืนแล้วกลับมาจอด ขับไปก็ประมาณ สี่เออประมาณสิบ สิบหรือยี่สิบกิโลนี่แหละ ก็กลับมาจอดที่สวนตื่นเช้ามาก็ ปรากฏว่าบิดลูกกุญแจ ก็ไม่ติดนะครับ ไฟติดแต่ไม่ติดสตาร์ทได ไดสตาร์ททำงานแต่ว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ อาการคล้ายๆหัวเทียนบอด แต่ไม่ใช่ลองอซื้อบล็อกหัวเทียน แล้วก็เอาเทียนใหม่มาเปลี่ยน แล้วก็เช็ค ถอดเช็คหัวเทียนก็ไฟก็ spark ตรงนะครับ ก็ สุดท้ายก็เลย อ่ากลับมากรุงเทพแล้วก็ให้ น้องเขยเขารื้อดูรื้อรื้อที่ถัง เพราะว่ากลัวจะเป็นปั๊มติ๊กนะครับ ดูใน YouTube ว่ามีปั๊มติ๊ก ก็เลยไปเช็คราคาปั๊มติ๊กที่ศูนย์ในกรุงเทพนะครับ ศูนย์ไอยามาฮ่าปรากฏว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อยแปดสิบ สองพันหกร้อยแปดสิบ หรือ สองพันแปดร้อย ประมาณนี้แหละ เฉพาะค่าอะไหล่นะครับ ก็ปรากฏว่ามันมันราคาสูงมาก เลยพยายามที่จะซ่อมนะครับ เพราะว่าก็กะว่า เออมันมีปัญหา แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึงก็คือไฟแบต เวลาแบตอ่อนชอบโชว์ไฟอ่า ไฟ น้ำมันเครื่องนะครับชอบของของ YAMAHA เอ็ม ที สิบห้า เนี่ยชอบมีปัญหาถ้าแบตอ่อนแล้วเอาละ เริ่มจะโชว์ว่า มีปัญหา เดี๋ยวช่างแมวก็จะมีคลิปสั้นๆนะครับว่าหรือรูปสั้นๆว่าเออรื้อมาแล้วแล้วก็พอดีน้องเขยเขาไม่ได้ถ่ายไว้นะครับก็มี แต่เฉพาะรูปตัวเสียก็เกิดจากดูแล้วก็ เกิดจากในถังน้ำมันมีน้ำนะครับมีน้ำ ไม่แน่ใจปนมากับเวลาเราเติมน้ำมันหรือว่า เอ่อ ฝนตกแล้วซึมเข้าก็ไม่น่าจะซึมเข้า น่าจะปนมากับน้ำมันก็เพราะต้องบางทีต้อง สามสี่ ปีอย่างเงี้ยต้องต้องมีล้างถังน้ำมันบ้างต้องต้องปล่อยปล่อยน้ำมันในถังทิ้งนะครับ เพื่อเพื่อบางทีมันมีน้ำในในในระบบคือเราไปเติมตามปั๊มเนี่ยบางทีอาจจะมีน้ำปนมากับน้ำมันนะครับก็อาจจะเป็นข้อเสียได้ ก็ระวังกันด้วย สาเหตุก็คือ กดปั๊มติ๊กอ่าไม่ทำงานน้ำมันไม่จ่ายนะครับไม่ไม่จ่าย เพราะเป็นระบบเป็นเป็นเป็นเหมือนวงจรครับปั๊มนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นแผงอินเวอร์เตอร์มีวงจรขับ ขับมอเตอร์นะครับ เป็นเหมือนอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ มีวงจรขับที่ แล้วก็มอเตอร์เป็นเหมือนเหมือนมอเตอร์สามเฟสนะครับของในนั้นน้ำมัน ที่ว่าตอนนี้ที่ดูดูมันที่ว่าประหยัดน้ำมัน เอ่อ สามสิบกิโลลิตรหรือห้าสิบกิโลลิตรนะครับของ YAMAHA เอ็ม ที สิบห้า นั้นนะครับ ถ้าวิ่งทางไกลก็จะประหยัดมากนะครับถ้าในเมืองก็ก็ธรรมดาก็ก็มีกินบ้างแต่ก็ถือว่า ประหยัดนะจากที่ใช้มา อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวช่างแมวก็จะตัด คลิปต่อกันคร่าวๆให้เห็นว่าตัวอะไรประมาณนี้นะฮะถังถึงน้องเคยเข้าไม่ได้ถ่าย ก็อย่างน้อยก็รู้ตัวเสียนะเผื่ออาการเป็นเหมือนของช่างแมวนะครับก็คือปั๊มติ๊กมีปัญหาแต่ราคาค่อนข้างสูงแต่ก็ ไปเบิกอะไรอะไรมาก็ราคาไม่แพง สั่งออนไลน์มาตัวละ สองร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับก็โอเคนะก็ถือว่าแต่ต้องทำเองทำเองก็ แจ็คเสียบไม่มีถ้าแจ็คเสียบมีสี่ร้อยแต่ถ้าซื้อเอามามาบักกีเองอ่ะขา ก็คือจะอยู่สองร้อยบาทนะจากจากที่นั่นก็ก็ประหยัดเยอะครับ จาก สองพันหกร้อย แปดสิบ หรือสองอ่า สองพันแปดร้อย อะไรเงี้ยก็ก็ก็ save ไปเยอะทำเองนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปคร่าวๆแล้วกันครับเผื่อจะมีประโยชน์หวังว่าไม่มีประโยชน์อ่าไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ใช้ YAMAHA อ่ารถ มินิไบค์นะครับ YAMAHA เอ็ม ที สิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับที่ช่างแมวใช้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้อยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายตอนนี้ก็ให้น้องเขยใช้อยู่นะครับ